ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ฮะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ปลายทางบ้านของเราพี่น้อง มื้อนี้มาขายอยู่บ้าน ทรายมูลกับว่าสิไปบ้านจันทน์บ่ฮอดพี่น้องค่ำก่อน ก็เลยสิกลับแล้ว ออกจากบ้านทรายมูลกลับประมาณ3 โมง 3 โมงครึ่ง เรากำลังเดินทางกลับบ้าน ไอศกรีมเฮาก็จะเหลือบ่หลายเพื่อนๆเฮาก็จะขายไปตามทาง ขายไปตามทางนะคะ
แม่ บ่พากบ่แม่บ่กดเสียงแม่บ่พาก
แม่พากบ่เป็นนะอันคลิปยาวนะแม่พากบ่เป็น
โอ้
เพราะว่าแม่ก็บ่ทันได้ลองเฮ็ดจักเทื่อ
อืม
ไกลเติบพี่น้องมาไกลไปเรื่อยๆ
1 นาที 6 วิ
เฮามาไกลไปเรื่อยๆ คันเฮาบ่มาไกลเฮาก็ ขายแถวบ้านเฮามันก็บ่เบิดเนาะเฮาก็ลองมาเรื่อยๆ คันเฮามาไกลมันก็ขายเบิด มาไกลไปเรื่อยๆนี่ก็คือบ้านทรายมูลเด้อพี่น้องตอนแรกว่าสิไปบ้านจันทน์ไปบ่ฮอดบ้านจันทน์ก็ขายดีคือกัน แต่ว่าไปบ่ทันฮอดอยู่
1 นาที 43 วิ
เพราะว่ามันค่ำก่อนเฮาก็จะอวยแล้วเพราะว่าจนจะฮอดบ้านเฮามันก็ค่ำปกติข่อยเมื่อฮอดบ้านแล้วเด้ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาไกลเติบ วันนี้เรามาไกลมากๆบ้านจันทร์ทรายมูลบ้านทรายมูลแล้วก็บ้านจันทร์ ก็จะมีตลาดอยู่บ้านเราเนี่ยพี่น้อง จะมีตลาด อันนี้ก็คือทางแยก
2 นาที 3
อันนี้ก็คือทางแยกนะพี่น้อง ทางแยกโพนพิสัยเฝ้าไร่บ้านดุง นี่ล่ะทางแยกบ้านเราพี่น้องเราอุดม ว่าคิดว่าหอยมาไกลขนาดไหนเจ้าว่า มาทางแยกเราอุดม นี่ก็คือทางแยกเหล่าอุดมนะคะ ตอนแรกว่าจะไปจอดตลาดนัดพี่น้อง มันขายดีอยู่แต่ว่าเขาต้องรอลูกค้านะโดนๆจะคนสิมาเนาะ สู่เขาเล่เอาก็ได้เขาเล่เอามันจะชั่วกว่า โอ้หมอนี่มันขายนะ
ตลาดเต็มเลย
น้องจุ่ม น้องจุ่มพยายามไปตลาดป่านนี้ไปอยู่บ่ลูก
ไป
เอารถจอดไปฉลาดแม่
บ่รู้
แม่บอกถามไปให้ลงของตลาด